พามาวิเคราะห์หุ้นกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งหน้าตาดัชนีโดยรวมของกราฟเป็นแบบนี้ พอจะเดากันออกไหมครับ ว่าคือกลุ่มไหน ใครเดาออกแล้ว คอมเมนต์บอกกันเร็วๆหน่อยนะครับ ส่วนใครยังเดาไม่ออกครับ เดี๋ยวไปดูเฉลยกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เฉลยก่อนนะครับ กราฟที่เราเห็นตรงหน้าจอนี้เป็นกราฟของดัชนีในหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นึกถึงตัวไหนกันบ้างครับ อ่ะเริ่มอาจจะมีแบบ Delta เค ซี อี HANA Qualcomm อาจจะเป็นแบบว่าเป็น Top of Mind ที่เรานึกถึงกัน ถ้าพูดถึงหุ้นกลุ่มนี้ จริงๆแล้วตัวหลักๆก็มีแค่นี้แหละครับ ตัวอื่นๆเนี่ยเขาเรียกว่า Market Cap ไม่ได้เยอะมาก มูลค่าการซื้อขายไม่เยอะมาก ถ้าเราคุ้นๆก็จะมีอยู่แค่สัก สี่ ตัว ห้า ตัว แล้วด้วยความที่หุ้นกลุ่มนี้ก็มีไม่เยอะด้วย วันนี้เลยจะพามาวิเคราะห์กันดูนะครับว่ากราฟเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มันยังไหวหรือเปล่า กราฟที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่กราฟของ Delta นะครับ ถ้าใครให้ดูกราฟบ่อยๆ เป็นกราฟของดัชนีจริงๆครับ เพียงแต่ว่ามันแทบจะเหมือนกันมากเลย เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมเปิด Market Map ให้ดูนะครับ ไล่มาที่กลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์ครับ อันนี้คือกราฟของหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วผมจะลองจิ้มไปที่กราฟของหุ้น Delta นะครับ เอ่อ ผมเปลี่ยนแล้วครับ มันอาจจะมีความคล้ายคลึงกันมาก ก็แทบจะเป็นอันเดียวกันครับ เดี๋ยวลองไล่ให้ดูอีกทีนะ อันนี้คือของดัชนีโดยรวม อันนี้คือของ Delta รวม Delta ขายมากครับ ที่มันขายมากนะครับ ก็เพราะว่า Delta เนี่ยมี Market Cap ปัจจุบันเนี้ยประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท คือมี Market Cap ระดับล้านล้านบาท แน่นอนครับว่า Market Cap ขนาดนี้จะมีผลต่อดัชนีเยอะมาก ทั้งดัชนีที่เป็นหุ้นของกลุ่มเขาเอง ก็คือหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มนี้ จะคล้ายคลึงกับเดลต้ามาก หรือว่าแม้กระทั่งดัชนีของเซ็ตหรือว่าตลาดโดยรวมนะครับ ก็จะมีส่วนสำคัญที่เดลต้าเนี่ยจะเป็นส่วนผสมอยู่ วันไหนที่เดลต้าขึ้นแรง หุ้นกลุ่มนี้อาจจะมีประโยชน์ไปด้วยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะดันดัชนีของเซ็ตขึ้นไปด้วย ตรงกันข้ามครับ ถ้าวันไหนเดลต้าลงแรง เซ็ตก็อาจจะลบแรงๆไปด้วย เหมือนกับวันล่าสุดตรงนี้ เซ็ตเนี่ยลบไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบสี่ จุด แล้วเดลต้าล่ะครับ ลบไปเท่าไหร่ เดลต้าลบไป สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นไหมครับว่าพอเดลต้าลงแรง เซ็ตก็มีโอกาสจะลงไปด้วย ยกเว้นในบางกรณีครับ ตรงที่ว่าเดลต้าเนี่ยลงแรงหรือว่าลงแดงกลางๆอะไรเงี้ยครับ อาจจะไม่ได้แดงจัดมาก แล้วมีหุ้นตัวอื่นๆในตลาดที่เป็น Market Cap ใหญ่ๆ มันดันไว้ เทียบให้เห็นอย่างนี้ครับว่าเดลต้าเนี่ยอาจจะกระชากลง ส่วนหุ้นที่เหลือเนี่ยอีกสักสิบตัว ยี่สิบตัวเนี่ยอาจจะกระชากขึ้น เลยทำให้ตลาดของเซ็ตวันนั้นอาจจะไม่ได้ลงแรงก็ได้ ในวันที่เดลต้าลงแรง พอจะนึกกันออกไหมครับ อย่างเช่นถ้าผมเปิดดูนะไอ้พวก Top Impact ครับ Top Impact ก็คือว่าหุ้นตัวไหนที่มีผลต่อดัชนีนั้น อย่างเช่นวันล่าสุดครับเซ็ตเนี่ยลงไป ยี่สิบสี่ จุด หุ้นที่มี Impact เยอะที่สุดครับทำให้เซ็ตลงไปขนาดนี้ก็คือว่าตัวแรกเลยครับ เดลต้า เดลต้าเนี่ย Impact ลงไป สาม จุด ลบ สาม หมายความว่าถ้าไม่มีเดลต้าเนี่ยเซ็ตเนี่ยอาจจะลบแค่ ยี่สิบเอ็ด จุด แต่พอมีเดลต้าครับ ก็ลบเพิ่มอีก สาม กลายเป็น ยี่สิบสี่ จุด ในขณะที่ Advance เอาลงไป สอง กัฟ สอง ปตท หนึ่ง กว่ากว่า สผ หนึ่ง กลางกลาง เอ โอ ที ไม่ถึง หนึ่ง รวมไปรวมมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ จุด ถ้าแบบไล่จากด้านบนสุดลงไปถึงด้านล่างสุด หรือว่ารวมทุกตัวในตลาดนั่นเอง อันนี้เป็นพื้นฐานนะ เป็นความเข้าใจง่ายๆนะ ที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะเริ่มเข้าใจหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้น ด้วยความที่มีเดลต้าอยู่ในกลุ่มนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ กลับมาที่หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ถัดมาอีกข้อนึงครับที่เราต้องรู้ก็คือว่าหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็นแนวโน้ม มันเป็นเทรนด์ มันเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เกี่ยวข้องกับ robot หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ เพราะว่าหุ้นในกลุ่มนี้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ชิปต่างๆ ที่นำไปใช้กับโทรศัพท์ นำไปใช้กับคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อปต่างๆ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะใช้พวกชิป พวกชิ้นส่วนเหล่านี้เข้าไปมีส่วนร่วม คือเทรนด์ตรงนี้ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะมาก หุ้นที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แต่ว่าในต่างประเทศอาต้องดูที่อเมริกาก่อนเป็นหลักนะว่า อเมริกามีตลาดหุ้นที่เป็น NASDAQ ครับ NASDAQ เนี่ยมันรวมหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีต่างๆ รวมเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของ NASDAQ เนี่ยครับ มันจะมีอยู่หุ้นกลุ่มหนึ่งที่แบบแบ่งย่อยลงมาอีกที่เรามักจะคุ้นชื่อกันว่าหุ้นเจ็ดนางฟ้า หุ้นเจ็ดนางฟ้าเนี่ยอย่างเช่นพวก Alphabet Google มีอะไรอะ Microsoft อะไรประมาณนี้ไงครับ ที่เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ และที่มันสัมพันธ์ไปถึงกลุ่มนี้ครับ ตรงที่ว่าถ้าหุ้นเจ็ดนางฟ้าหรือว่าตลาด NASDAQ ของอเมริกาเนี่ยมันขึ้นแรง ก็จะส่งผลมาที่หุ้นของกลุ่มนี้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ของตลาดเซ็ตบ้านเรา ถ้าเจ็ดนางฟ้าลงแรงของเราก็อาจจะลงแรงไปด้วย เพราะต้องยอมรับกันตามตรงนะว่าในตลาดบ้านเราเนี่ยมีหุ้นพวกนี้ไม่เยอะ แต่พอมีแล้วเนี่ยมันดันเป็นหุ้นที่มีผลต่อดัชนีเยอะอีกอย่างเช่นเดลต้า ทำให้ตลาดเมืองนอกครับขึ้นแรง เราก็อาจจะแจมไปด้วย ลงแรงก็อาจจะแจมไปด้วย เพียงแต่ว่าการที่แจมการที่มีผลต่อตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ยกเซ็ตขึ้นไปด้วยในทุกวันขนาดนั้น อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือว่า เอ่อ ข้อแรกครับ เดลต้าเนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่มนี้มีผลต่อดัชนีเยอะทบทวนนะ ข้อที่สอง หุ้นกลุ่มนี้อิงกับตลาดต่างประเทศอยู่พอสมควร เพราะว่าเป็นหุ้นในเชิงของเทคโนโลยี เชิงของโลกอนาคตต่างๆ อ่ะ ถัดมาครับ เราลองมาดูกราฟหุ้นกลุ่มนี้บ้าง ว่ามันยังพอเหลือให้เราเล่นไหม หรือว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง เริ่มตัวแรกครับ เดลต้าครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้นแต่อย่างใด เราเอากรณีศึกษาที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็ปัจจุบันตรงนี้มาเป็นข้อเรียนรู้ มาให้เราได้ศึกษาเพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคตไปด้วยกัน อ่ะ เดลต้าครับ ถ้ามองกันตรงเนี้ย ผมใช้ time frame day นะครับ อันนี้คือ time frame day กราฟย้อนหลังไปถึงประมาณเดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสี่ ประมาณปีหนึ่งอะครับ ตีกลมๆ ปัจจุบันนี้มันเดือนหกใช่ไหมครับ เดือนหกกำลังจะขึ้นเดือนเจ็ดละ ผมดูกราฟย้อนหลังไปประมาณ หนึ่ง ปี สองร้อย กว่าแท่งเทียน ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แท่งเทียนนะครับ กราฟก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าดูกว้างกันอีก ผมใช้ time frame week แล้วกันเนาะ เราจะเห็นหน้าตาประมาณนี้ เราจะเห็นว่า โอ้โห เดลต้าครับ จุดเริ่มต้นมันคือตรงไหนครับ ประมาณช่วงโควิดเนาะ ที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มเริ่มเปลี่ยนไป รวมถึงเดลต้าหุ้นตัวนี้ด้วย ราคาก็ขึ้นมาค่อนข้างแรง ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ จนขึ้นมาแบกดัชนีได้ ก็เริ่มต้นตอนช่วงโควิด ถ้าเราย้อนไปสัก ห้า ปีที่ผ่านมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นเรื่อยๆครับ ปัจจุบันนี้ครับ ถ้าเรามาดูตรงทางด้านขวาสุดตรงนี้ครับ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบหก เคยขึ้นไปสูงสุด ร้อย กลางๆ แล้วก็เดลต้าเนี่ยเคยแตกพาด้วยนะครับ เราจะเคยเห็นว่า เออ เดลต้าเคยไปถึง หนึ่งพัน ทำไมปัจจุบันเหลือ เก้าสิบ กว่าบาท ก็เพราะว่ามีการแตกพานะครับ จาก หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งร้อย อะไรเงี้ย แล้วเพิ่มจำนวนหุ้นแทน เรื่องนี้ลองศึกษาเพิ่มเติมได้ ปัจจุบันตรงนี้ครับ ราคาฝั่งขวาสุดเหลือ เก้าสิบหก บาท แล้วก็เป็นแนวโน้มของการพักตัว ค่อนข้างจะ จะจบเทรนหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังก้ำกึ่งอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าดูตรงนี้เนี่ยขึ้นย่อขึ้นย่อ ตรงนี้อาจจะย่อหรือเปล่า แต่ว่าการย่อตรงนี้ครับ มันดันหลุดโล มีฉลับลงไป แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาครับ คือตัวนี้เดลต้าเหมือนแต่ยังเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดหุ้นไทยอยู่นะครับ Market Cap เยอะสุด มีผลต่อดัชนีเยอะสุด แล้วก็มีช่วงหนึ่งครับ ที่แบบเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเนี้ย ที่เคยลงไปเหลือเป็นเบอร์สอง แล้ว เอ โอ ที ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้ เอ โอ ที ก็ลงไปเยอะอีก ทำให้เหมือนเดลต้าน่าจะยังเป็นเบอร์หนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดครับ ลองไล่ดูนะครับ ลองดูจากเซ็ตห้าสิบก็พอเนาะ เซ็ตห้าสิบ แล้วดู Market Cap ครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ Market Cap อ่า เดลต้ายังเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดอยู่ครับ ณ เวลานี้ เบอร์สองก็คือ ปตท.ครับ แปดแสนกว่า กว่าล้านบาทนะครับ Market Cap นะ แล้วก็ Advance เบอร์สาม แปดแสน กับ ห้าแสนกว่า เอ โอ ที ครับ ตกมาไกลมากครับ เหลือ สี่แสนกว่านะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นปตท.สผ.แล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปครับ มี เอส ซี บี เป็นธนาคารนะ โผล่ขึ้นมา เดลต้ายังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ อันนี้คือ Time Frame Week นะครับ Time Frame Day ครับ ก็ต้องบอกว่าอาการไม่ค่อยดีนะ ตรงนี้จุดยอดสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆครับ ขึ้นเด้ง เนี่ยเหมือนจะไหลลงต่อหรือเปล่า ทรงมันค่อนข้างไปทางนั้นนะ แล้วก็ในช่วง สามสี่ วันหลังนี้ก็ยืนไม่อยู่นะครับ จะมีแนวรับแนวต้านให้เราเห็นชัดๆครับ คือกรอบประมาณตรงช่วงนี้ นี่อาจจะอิงตรงนี้มาด้วย แล้วก็แนวรับตรงตรงนี้ ก็เรียกว่าลงมาใกล้แนวรับนะ แต่ผมยังไม่มองเป็นโอกาสขนาดนั้นนะ ผมคิดว่ามันควรจะต้องรอไปก่อน ในกราฟที่เราเห็น Time Frame Day ตรงนี้นะครับ ของ เดลต้า แนวโน้มระยะกลางระยะยาวผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเบอร์หนึ่งของตลาดหุ้นไทย ด้วยความที่อิงกับเทคโนโลยีขนาดนี้ ตลาดเมืองนอกมีผลถ้าเขาขึ้นกัน อาจจะได้เห็นเดลต้าเนี่ยชูดขึ้นได้ อันนี้คือเดลต้าตัวแรกนะ ตัวถัดไปครับของหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือ ฮาน่าครับ ฮาน่าเนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายวันล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ต่างกับเดลต้า สิบ เท่าเลยครับ เดลต้าประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาท ด้วยความเป็นพี่ใหญ่เนาะ ส่วนถัดลงมาครับก็มี เค ซี อี สองร้อย แคลคอม หนึ่งร้อย ปลายๆ ที่เหลือเนี่ย โอ้โห ไม่ถึง สิบ ล้านด้วย น้อยมากนะครับ อ่ะ ฮาน่าครับ ฮาน่าครับ ลองดู Time Frame Week ครับ Time Frame Week ก็โอ้โห เห็นแนวรับที่แข็งแรงตรงนี้ไหมครับ หลุดครับ ปัจจุบันหลุดแล้ว เนี่ยมีกรอบตรงเนี้ย มันเป็นกรอบที่ดูแข็งแรงเนาะ แล้วพอมันหลุดตรงนี้ปุ๊บ ผมว่าอันนี้แนวโน้มก็ยังไม่ดี เพียงแต่ว่าเราลองมาดู Time Frame Day ครับ Time Frame Day เหมือนจะดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าหุ้นนะครับต้องบอกนะว่าดู Time Frame มันก็ได้อะ มันไหลลงมาจากประมาณเกือบเกือบร้อยครับเนี่ยเก้าสิบกว่าบาท ไหลเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันครับเหลืออยู่สิบเก้าบาท ลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปเยอะมาก แต่สัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งครับของ ฮาน่า ก็คือว่า ก่อนหน้านี้ลงมาตลอดใช่ไหมแต่ปัจจุบันครับเริ่มออกข้าง เริ่มออกข้าง แบบนี้เป็นแนวโน้มที่ดีของหุ้นที่กำลังจะกลับตัว อันนี้คือเราโน้ตไว้ได้ แต่ต้องวงเล็บไว้ตัวโตๆนะว่ามีโอกาสจะกลับตัวได้ แต่ก็บอกตามตรงว่าโดยส่วนตัวแล้วผมก็เริ่มเริ่มสนใจพวกฮาน่ากับ เค ซี อี แล้ว เพราะคิดว่า มันเริ่มหยุดลง อาจจะมีการ rebound มีการเด้ง ในระยะสั้นๆระยะกลางได้ แต่ระยะยาวยังไม่ค่อยหวังเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมไม่ได้มีหุ้นอยู่ในมือนะครับ ตอนนี้ไม่มีเหมือนกันนะครับ แต่วิเคราะห์ตามที่เราเห็นตรงหน้าณขณะนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับคือจุดโลลองดูนะ นี่คือจุดโล เนี่ยตรงนี้ครับมันเหมือนจะยกโลนะครับ อันนี้คือแนวโน้มที่ค่อนข้างเป็นบวกนะ มองเป็นมุมที่บวก อ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าดูเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มของ ฮาน่า เนี่ย ดูดีกว่าเดลต้าด้วยซ้ำ เนี่ยมีการชูดมาในช่วง สองสาม วันหลัง เราดู time frame เล็กๆสิ เนี่ยครับ มีการยิงขึ้นมาเนี่ย วันสองวันก่อนหน้า แล้วก็มีการพักตัว ผมว่าแนวโน้มของตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ ถัดไปครับเราลองไปดู คู่หูบ้างก็คือ เค ซี อี เค ซี อี กับ ฮาน่า เนี่ยครับคล้ายกันมาก ราคาใกล้ๆกัน Market Cap ใกล้ๆกัน เคยทำจุดสูงสุดก็คล้ายๆกัน อย่างเช่น เค ซี อี ครับ เคยสูงสุดแถว เก้าสิบ กว่าบาท เนี่ยใกล้กันเลย แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆเช่นเดียวกัน จาก เก้าสิบ กลางๆครับ เหลืออยู่ สิบ ปลายๆ ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันที่ราคาไหลลงมา ลองไปดู Time Frame Day กันบ้างครับ Time Frame Day เห็นความคล้ายกับ ฮาน่า ไหมครับ นี่ นี่คือ ฮาน่า นี่คือ เค ซี อี นะ กราฟเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพี่น้องกันเลย คือในมุมของธุรกิจเนี่ยคล้ายกัน อาจจะมีแตกต่างกันบ้างในบางมุมนะครับ เกี่ยวกับกลุ่มของลูกค้า แต่ว่ากราฟเนี่ย โอ้โห ก็ยิ่งคล้ายกันไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สองตัวนี้ครับ ฮาน่า เค ซี อี เนี่ย อาจจะต้องดูควบคู่กันไป แนวโน้มเนี่ยมันเหมือนเคลื่อนที่เป็นพี่น้องกันเลย อย่างเช่น เค ซี อี ครับ แนวโน้มตรงนี้ก็โอเคครับ มีการยิงขึ้นมา สอง วันหลังเช่นเดียวกัน แล้วก็มาพักตัว ส่วนการพักตัวเนี่ยผมก็มองว่ามันยังไม่ได้ทำจุดโลอะ แต่ว่า ค่อยๆเขาเรียกว่า sideway down ลงมา มีการยิงขึ้น สองสาม วันก่อนหน้า แนวโน้มผมว่าค่อนข้างดีครับ เค ซี อาหาหน้าเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่เราต้องทำการบ้านต่อ เพราะว่าเป็นขาลงมาอย่างยาวนาน และเหมือนว่าจะมีโอกาสกลับตัว ยิ่งถ้าตลาดกลับด้วย หรือว่าเดลต้ามีการกระชากแรงๆด้วย หุ้นตัวตามๆลงไปเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะหยิบมาเล่นได้เช่นเดียวกัน อ่ะ สามตัวแรกผ่านไปครับ ตัวถัดไปครับ ซี ซี อี ที หรือว่า Qualcomm นะครับ ลองดู Time Frame Week ครับ Time Frame Week เนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นแรงในช่วงประมาณสัก สามสี่ ปีก่อนหน้า อาจจะไม่ได้รุนแรงมาก แต่ว่าเริ่มมาจุดพลุเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสี่ ปลายๆ ยี่สิบห้า เนี่ย ก็เป็นช่วงของราคาเนี่ยขึ้นแบบรุนแรงมากๆ แล้วก็เริ่มลงแรงๆ มีความผันผวน คือเหมือนกับว่าถ้าดูกราฟ Time Frame Week นะ มันเหมือนผ่านจุดพีคจุดสูงสุด จุดที่มันเข้มข้นเนี่ยไปละ อ่า ต้องรอรอบถัดไปนะ เดี๋ยวรอรอบถัดไปครับ เรามาดูที่ Time Frame Day กัน Time Frame Day กราฟก็เหมือนจะเริ่มเริ่มขยับขึ้นมานะครับ ลองดูหน้านี้ขึ้นแรงใช่ไหมไหลเด้ง แล้วก็เหมือนจะยกโลนะ เพราะถ้าเราดูครับตรงนี้คือโล นี่คือโล เนี่ยเริ่มยกโลครับ อันนี้ก็ดูเป็นแนวโน้มที่โอเคนะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นต้นๆในช่วงยกโลนี้เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าไม่ยกก็อาจจะผลักตัวกลับลงไปด้านล่างใหม่อีกครั้งได้ เนี่ยจะมีประมาณอย่างนี้นะครับ คือถ้าพูดถึง สี่ ตัวแรกนะ ผมก็ว่า เดลต้ากับ Qualcomm เนี่ย เค เค ซี อี เนี่ย อาจจะยังเฉยๆสำหรับผมนะ แต่ถ้า ฮาน่า เค ซี อี ดูแบบ แนวโน้มค่อนข้างจะบวกเล็กๆนะครับ ลองไปทำการบ้านต่อนะ ส่วนตัวอื่นครับ เนี่ยครับ ซื้อขายน้อยมาก สาม ล้าน เอส วี ไอ ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันมากนะครับ ยังไหลอยู่ เนี่ย ยังทำจุดต่ำสุดใหม่เรื่อยๆ แบบเนี้ยหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ก็ก้ำกึ่งว่าจะยกหรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้เล่นมานานครับ แล้วก็มีลงแรงๆในช่วงเดือน สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ตรงนี้ ส่วน เอส เอ็ม ที ครับ มีเด้งในช่วงตรงนี้หน่อยหนึ่ง เนี่ย มีลงจนพีครับ เด้งนิดนึง หลังจากนั้นก็ sideway down ลงต่อ ผมว่าก็ยังเฉยๆอยู่นะ ส่วน เมโก้ เอ็ม อี ที ซี โอ ตัวนี้สภาพคล่องมันน้อยมาก อย่างเช่นวันล่าสุดเนี่ย เทรดกันไปประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่น ใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์สอง ล้าน ประมาณ สองหมื่น ก็คือสภาพคล่องต่ำมาก แบบนี้ก็แนะนำว่าไม่ต้องไปดูเท่าไหร่ครับ Bid Offer วางช่องละร้อยมันน้อยมาก คือถ้าจะแนะแนะนำหุ้นกลุ่มนี้นะครับ ก็ควรจะต้องเทรดตัวที่มีสภาพคล่องหน่อย เนี่ยอย่างเช่นพวกนี้ครับ สี่ตัวบนเนี่ย เป็นตัวที่เรียกว่ามีสภาพคล่อง ส่วนกราฟจุดซื้อจุดขายลองนำไปตัดสินใจกันดูนะครับ อ่ะ มาถึงตรงนี้ครับ เรามาสรุปกันบ้างนะว่า จากการวิเคราะห์หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ของกลุ่มนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ข้อแรก เดลต้า เดลต้าเป็นทั้งตัวแบกของกลุ่ม เป็นทั้งตัวแบกของตลาดหุ้นเซ็ตในภาพรวม ข้อที่สองครับ หุ้นในกลุ่มนี้มีความทันสมัย เชื่อมโยงกับ เอ ไอ เชื่อมโยงกับเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีอิงกับตลาดหุ้นต่างประเทศบ้าง โดยเฉพาะหุ้นเจ็ดนางฟ้าในตลาดหุ้น NASDAQ อันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้ไว้ข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามครับ จากการดูกราฟณปัจจุบันตรงนี้ แนะนำว่าควรจะต้องเลือกเทรดตัวที่มีสภาพคล่อง หรือแม้กระทั่งลงทุนเอ่ยอะไรก็ตามนะครับ ตัวที่มีสภาพคล่องน่าจะได้เปรียบที่สุด ซื้อง่ายขายคล่องเข้าง่ายออกง่ายไม่ติดหุ้นดีที่สุด แล้วก็ถ้าดูกราฟเนาะ เดลต้าอาจจะยังเฉยๆ ในมุมมองส่วนตัวนะครับ แคลคอมก็ดูดีขึ้นมานิดนึง แล้วก็แนวโน้มที่เชิงบวกนิดๆก็คือ ฮาน่ากับ เค ซี อี แต่ถ้าให้ผมเลือกสักตัวหนึ่งนะ ผมอาจจะเลือก เค ซี อี แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ช่อง Peddy Trader ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้นแต่อย่างใด เราไม่เคยชี้นำ ลองนำไปตัดสินใจกันดูนะครับ ท่านใดสนใจเปิดพอร์ต ใช้สำหรับการ daytrade หรือว่าการลงทุนทั้งของ ฟินันเซีย แล้วก็ของพายที่ค่าคอมสบายๆนะครับ รวมถึงใครอยากเรียนคอร์ส daytrade ออนไลน์ ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ การวิเคราะห์หุ้นกลุ่มนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ให้ช่อง Peddy Trader ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ